ก็เช้านี้ก็เป็นเช้าที่ฝนตก ที่แหลมแท่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันนิดหน่อยเดินเล่นตอนฝนตกนี่แหละ ให้สมกับคอนเซปต์พยากรณ์ทะเลของเรานะครับ ร้อย อ่ะ ตามคอนเซปต์ของเรา ร่มเล็กอีก ไม่เป็นไรเราใส่เสื้อผ้าชุดเก่านะครับ <laughs> ใครสังเกตเห็นจะว่าใส่เสื้อผ้าชุดเก่ามาเราพร้อมมา ให้มันเละอยู่แล้ว อืม น่าจะอย่างนี้ครึ้มๆทั่วประเทศเลยมั้งเนี่ย นี่ก็ถึงปลายหาดบางแสนกันแล้วนะครับผม ในเช้าที่ฝนตกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมสำหรับ บางแสน นี่ถ้าฝนไม่ตกนี่อาจจะมีพี่ๆที่มาวิ่งออกกำลังกายโซนนี้เยอะอยู่นะ แต่ก็มีพ่อแม่พี่น้องมาเริ่มตั้ง แผงค้าขาย ถ้าวงเวียนอ๋อใช่ใช่ตรงวงเวียนบางแสนนั้นมันจะมีเขาทำถนน ช่วงช่วงต้นต้นหาดอ่ะเขาทำถนน หาดวอนก็ทำสลับซ้ายขวาแต่ช่วงนี้มันทำกระจายไปทั่วพื้นที่เพราะว่าเอาสายไฟลงใต้ดิน สวัสดีครับพี่ไพบูลย์ มอร์นิ่งในเช้าวัน ฝนพรำนะครับวัน วันเหงาเหงาวันเงียบเงียบวันครึ้มครึ้ม พยากรณ์ทะเลก็ยังมา ตามสัญญานะครับ เจ็ดจุดสามศูนย์ มาตามหัวใจเรียกหา แม้ฝนจะตกมา แต่เราก็ยังไป เปียกเดียวก็แห้ง เพราะว่าวันนี้ใส่เสื้อผ้าเก่ามาไม่เป็นไร โอ้โหมีพี่คนหนึ่งถือ ขวดเบียร์มาชิวแต่เช้าเลยแก เก๋าจริงๆ มาดูทะเลช่วงหน้าฝน สวยมากทะเลครับที่ชาติ วันฝนตกนะเนี่ย ต้องไปเกาะเกาะล้านเกาะสีชังเกาะสีชังมีที่ให้ดูหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยอย่างเกาะสีชังนี้นะครับที่เห็นเงาเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ไกลๆวันนี้มันเมฆหมอกเยอะ ต้องเป็นเกาะเกาะล้านมีปะการังมีมันเป็นทริปทัวร์นะครับผม ผมว่ามันเดิน เดินในบรรยากาศฝนตกแบบนี้ดีกว่าเดินตอนแดดๆอีกนะ แต่มันไม่เหมาะกับการลงเล่นเท่าไหร่หรอกน้ำโซนแหลมแท่นนะครับผม เห็นไหม ผมสูงร้อยหกห้า ระดับคานนี้ก็ น่าจะ ร้อยเจ็ดสิบ ยามเช้านี่ก็จะ ธรรมชาติมันก็จะดำเนินไปตามวิถีของมันนะครับผม เรือก็ ออกไปหาปลา นกก็ออกมาหากิน <sighs> เหนื่อย ก็ เป็นชุดของเมื่อวานนะครับที่ใส่ไปตะลุยน้ำตะลุยฝนอยู่เมื่อวาน เมื่อวานไม่ได้ตะลุยฝนแต่ตะลุยคลื่นนะครับผม วันนี้ก็ เปียกปอนกันนิดๆนะครับ แต่ก็ พามาดูทะเลช่วงเช้านะครับในคอนเซปต์พยากรณ์ทะเลของเราซึ่งจะมาทุกเช้าเย็นนะครับช่วง เช้าก็ เจ็ด นาฬิกาสามสิบนาทีช่วงเย็นก็ สิบแปดนาฬิกาสิบนาที มายังก็ได้ตังค์นะ ก็ ก็วันนี้ก็ ไปก่อนนะครับผม